สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ KRUTLE Channel ชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองครับผม
สำหรับคลิปวิดีโอตอนนี้นะครับก็เป็นคลิปวิดีโอตอนที่หนึ่งนะครับในภาคเรียนที่สองของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองในวิชาสุขศึกษาพลศึกษาซึ่งวันนี้นะครับเราจะไปพูดกันถึงเรื่องสุขภาพของเราครับนักเรียน พร้อมแล้วนะครับ อ่ายินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับเข้าสู่ อ่าห้องเรียนวิชาสุขศึกษาพลศึกษานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ แป๊บหนึ่งโอเคมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับเป็นหน่วยของเรื่องของการ รักสุขภาพนะครับซึ่งบทที่หนึ่งเนี่ยก็คือสุขภาพของเรานะครับ อ่ะ นักเรียนนะครับนักเรียนดูใน รูปภาพนะครับ แล้วนักเรียนลองตอบครูเติ้ลนะครับว่าเด็กในรูปเนี่ยมีความสุขหรือไม่ นะครับแล้ว ถ้ามีเนาะถ้ามี ก็ลองคิดต่อสิว่าเพราะเหตุใดเด็กในรูปเนี่ยถึงมีความสุขครับนักเรียน อ่าดูในภาพเลยนะครับแล้วลองตอบคำถามครูเติ้ลนะครับว่า เด็กในรูปมีความสุขหรือไม่ แล้วเพราะเหตุใด นะครับเด็กในรูปถึงมีความสุขนะครับอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวครูเติ้ลให้เวลาตอบนะครับพอครูเติ้ลบอกเริ่มก็ให้นักเรียนลองพูดออกมาลองตอบออกมานะครับดูคำถามแล้วก็ลองพูดตอบออกมาเนาะพูดตรงนั้นแหละนะครับถ้าอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ก็ลองพูดให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง นะครับถ้าอยู่คนเดียวก็พูด พูดคนเดียวก็ได้นะครับเนาะก็เป็นการ พยายามที่จะกระตุ้นความคิดของนักเรียนนะครับอ่ะพร้อมแล้วนะครับหนึ่ง สอง สามเริ่มเลยครับ
One
โอเคนะครับอ่าเห็นไหมครับครูเติ้ลจะเว้นช่วงระยะเวลาให้นักเรียนได้ตอบนะครับว่าเด็กในรูปเนี่ยมีความสุขหรือไม่เพราะเหตุใด สำหรับครูเติ้ลนะครับถ้าจะให้ครูเติ้ลตอบเนาะ ครูเติ้ลก็จะบอกว่าเด็กในรูปเนี่ยนะครับมีความสุข ถ้าถามว่าเพราะอะไรถึงมีความสุขเพราะว่าเราเห็นจาก รอยยิ้มนะครับรอยยิ้มของเด็กทั้งสองคนนะครับแล้วก็กำลังวิ่งเล่นออกอ่าวิ่งเล่นกันอย่างมีความสุข นะครับสิ่งที่แสดงให้เห็นชัดเจนก็คือรอยยิ้ม เนาะถ้าตอบสั้นๆมีความสุขไหมมีมีเพราะอะไรเพราะว่า อ่าเห็นรอยยิ้มของเด็กทั้งคู่ ประมาณนี้นะครับหนูจะตอบประมาณนี้ใครตอบคล้ายๆกับครูเติ้ลบ้างนะครับยกมือหน่อย แล้วใครตอบไม่เหมือนกับครูเติ้ลบ้างยกมือหน่อย โอเคนะครับจะตอบเหมือนกับครูเติ้ลหรือไม่เหมือนกับครูเติ้ล ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเป็นคำถามที่พยายามอยากจะให้นักเรียนได้คิดตามนะครับพยายามจะกระตุ้นนักเรียนนะครับให้ได้เกิดความคิดเนาะในการเรียนรู้นะครับ เทอมที่แล้วเนี่ยครูเติ้ลอาจจะพูดเนื้อหาอย่างเดียวเลยเยอะไปหน่อยนะครับไม่ได้มีการ กระตุ้นความคิด แบบนี้ นะครับ มีแหละแต่ว่าไม่เยอะ ในในเทอมนี้อีกสองสัปดาห์ก็จะเปิดเรียนนะครับอันนี้เป็นสัปดาห์แรกและอีกสัปดาห์หน้าก็จะเปิดเรียนถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ครูเติ้ลก็จะเอาคำถามเหล่านี้แหละครับมาให้นักเรียนได้พูดหน้าชั้นเรียนเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้นักเรียนก็ใช้โอกาสนี้ในการฝึกที่จะพูดนะครับตอนนี้นักเรียนอยู่ที่บ้านก็พูดอยู่ที่บ้านถ้าอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ลองพูดให้คุณพ่อคุณแม่ฟังจากคำถามต่างๆเหล่านี้ลองอธิบายให้ท่านฟัง แต่ถ้าอยู่คนเดียวก็พูดคนเดียวนะครับอ่าแปลว่าถ้าเราจะตอบถูกหรือตอบผิดไม่มีใครว่าเราอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ ถือว่าเป็นการฝึกนะครับเพราะว่าถ้าเรามาโรงเรียนเนี่ยครูเติ้ลก็จะให้ตอบคำถามเหล่านี้หน้าห้องเรียนนะครับโอเค ไปดูต่อไป นักเรียนลองสังเกตตนเองว่ามีสุขภาพดีหรือไม่ แล้วเพราะอะไรถึงคิดว่าตนเองเนี่ยมีสุขภาพดี อ่า พอได้ไหมครับ เนาะคำถามอีกครั้งหนึ่งนะครับนักเรียนลองสังเกตตนเองนะครับว่าตนเองเนี่ยมีสุขภาพดีหรือไม่แล้วเพราะอะไรถึงมีสุขถึงคิดว่าตนเองเนี่ยมีสุขภาพดี โอเคนะอ่าลองตอบนะครับหนึ่ง สอง สามเริ่ม โอเค นะครับ อ่า น่าจะตอบได้เนาะ สำหรับครูเติ้ลนะครับ ถ้าถามครูเติ้ลว่า ตนเองมีสุขภาพดีหรือเปล่าครูเติ้ลบอกว่าครูเติ้ลก็จะตอบว่ามีสุขภาพดี แล้วเพราะอะไรถึงคิดว่าตนเองมีสุขภาพดี เพราะว่า เอ่อ ก็ อย่างแรกเลยนะ คือไม่ป่วย อ่า ไม่ป่วย การที่เราไม่ป่วยเนี่ย มันก็แสดงให้ให้เห็นเนาะว่าเรามีสุขภาพดี แล้วก็สิ่งที่สองก็คือ อ่า ในเรื่องของการดูแลความสะอาดของร่างกายเนาะ ครูเติ้ลก็มันดูแลรักษา <coughs> ขออภัยครับ มันดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายเป็นประจำ แล้วก็ออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายในทุกวันเลยนะครับ เช้าตื่นมาก็จะออกไปออกกำลังกายไปวิ่งนะครับ แล้วก็เรื่องของการรับประทานอาหาร โดยปกติแล้วเนี่ยก็จะรับประทานอาหารที่ มีประโยชน์นะครับ อา อาหารจุกจิกจะไม่ค่อยรับประทานสักเท่าไหร่เนาะ น้ำอัดลมนี่แทบไม่ได้ดื่มเลยนะครับ โอเค เนาะ แนวการตอบก็ของครูเติ้ลจะประมาณนี้ มีใครตอบเหมือนครูเติ้ลบ้าง ยกมือหน่อยครับ แล้วมีใครตอบไม่เหมือนครูเติ้ล ก็อย่างที่บอกแหละครับนักเรียน มันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วแต่ว่าจะตอบยังไง สิ่งสำคัญก็คือ อยากให้นักเรียนได้ลองพูดออกมา ลองตอบออกมาในช่วงระยะเวลาที่ครูเติ้ลให้นักเรียนตอบนะครับ เนาะ ครูเติ้ลอยู่ตรงนี้คงไม่เห็นเนาะ แต่คำถามเหล่านี้เนี่ยจะนำมาถามในชั้นเรียนนะครับ คำถามต่อไปกันเลย อ่ะ โอเค นะครับ มีประมาณนี้เนาะ สั้นๆเลยนะครับ ในคาบนี้ เนาะ ก็ฝากไว้ ฝากไว้นะครับ ฝากไว้เป็นการบ้านด้วยเนาะ คำถาม สองคำถามตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจาก เรียนตรงนี้แล้วเนาะ เรา ก็ได้เรื่องของประเด็นของสุขภาพนะครับ เป็นการสำรวจสุขภาพของตนเอง ว่าคำถามแรกก็คือ อ่า เนี่ย เด็กในภาพมีสุขภาพที่เป็นยังไง มีความสุขหรือไม่ เพราะเหตุใดนะครับ ก็มีความสุขนะครับ เพราะว่าดูแล้วสุขภาพเขาดี ใช่ไหมครับ วิ่งเล่นเห็นจากรอยยิ้มเนาะ แล้วก็คำถามอีกคำถามหนึ่งก็คือ ให้ลองสังเกตตัวเองดูนะครับ ว่าตนเองมีสุขภาพดีหรือไม่ แล้วก็เพราะเหตุใดอาจจะมีจากหลายสาเหตุเนาะ ลองลองสังเกตตนเองดูนะครับ ก็เริ่มบทเรียนกันสั้นๆแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจาก เรียนตรงนี้เสร็จเนาะ นักเรียนก็จะต้องไปทำ แบบ ทดสอบนะครับอ่าเป็นแบบฝึกหัดเนาะเหมือนเทอมที่แล้วนะครับเหมือนเทอมที่แล้วเทอมที่แล้วเราก็ทำกันจนอ่าในทุกคาบนะครับน่าจะเข้าใจกระบวนการกันชัดเจนแล้วเนาะแล้ว อ่าสำหรับ ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่ม ไลน์ เนาะแล้วก็กลุ่ม Facebook นะครับแล้วก็เว็บไซต์ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับเป็นช่องทางที่นักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็เข้าไปถึงช่องทางต่างๆเหล่านี้ได้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม ไลน์ หรือว่า Facebook เว็บไซต์แล้วก็ YouTube นะครับก็จะมี ข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับอยู่ในนั้นเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณนะครับที่นักเรียนรับฟังครูเติ้ลมาถึงชั่วโมงนี้วินาทีนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็สแกนได้นะครับ คิว อาร์ Code YouTube Channel เนาะก็คลิปวิดีโอที่พูดอยู่ในพูดอยู่ณตอนนี้ก็จะเข้าไปอยู่ใน YouTube นะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ